ご家族も東京に住んでいますか？
แมนยูแม่งตั้งโซนรับดีมากอะเกมเนี้ย
ちゃんと9時半に寝ます。
ปิดช่องจ่ายบอล
ทำกันบ้านมาดีกว่า จากเกมที่แล้ว
มันใช้แผนเดิมเลยเว้ยรับแล้วรอโต้
แค่เดิมเลยเหรอ
แผนเดิมเลย
หึเสียงอะไรอะ
คาเนกิคาเนกิ
มันคือเสียงระเบิดอะไรอะคืออะไรอะ
เข้าบ้านเล็กเข้าบ้านเล็ก บ้านเล็กเบียดเมนนะ
ไป
ไปไหนอ่ะ
ไม่ชอบมึงไอลิเซไปดิ
เครื่องกลางมีปะปั่นเครื่องกลางออกกันได้ปะ
เอ้ยโอ้โหจะ
ปั่นซ้ายบน
กลางมีประตู
กัดกูโดนอีกอื้อหือ
ไปคนละเครื่องเลยครับ
เออปั่นไปเลย
ชาชาชาโทษโทษโทษ โชะก็โชะก็ชี้ชี้อ้าวไม่เอาแล้วเอาคนอื่นแทน เอาบอกไอ้คนนี้สเต็ปเท้าไฟเกินไปไม่เอาละ
ตารถไปแทน
เออสเต็ปเท้าไฟ
อ่ะแล้วมันมากูล่ะ
ไป
ยึกยักยึกยักเกินเนี่ยแบบว่าเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวาซ้ายขวาซ้ายขวา
แวร์อาไม้ไม้อยู่ไหน ขวาหัวหมู มีหัวหมูอุดอูดหนึ่งอัน
โอ้ยหันหลัง
อู้มันโคตรไก่อ่ะไอ้ที่ผมมาถูกลายนะเว้ยแต่แม่งอย่างไก่อ่ะ ไม่ทันว่ะ
แขวน
ตามกูเครื่องกูเยอะ
แค่ผมให้พี่ยอมปั่นเครื่องไหนก็ได้
เออ
ขวาบนมีเครื่องแล้วพี่
อืม กูปั่นไอ้เนี่ยขวากลาง เพราะว่าขวาบนมีเครื่องก็เลยเอาตรงกลางออกกัน
ได้เลย พี่ตอบขึ้นไปแล้วก็ได้ผมซ้ำเครื่องเดิม
อืมอืมอืมเดี๋ยวซันมัน มีหัวหมูอ่ะ
อยู่ยากจัด
โอ้ยจะติดหลัง กลับไปบ้านฟ้า
ชาติซ้ำเครื่องนัดยัง
ซ้ำอยู่ซ้ำอยู่
อ๋อน้องซ้ำอยู่โอเค มีข่าวไหมนะ
สวยดีน้อง
อืม
โอ้กูไม่ได้คาดคิด
ไม่ใส่แว่น
แต่น่าจะ
ไม่ใส่แว่นไม่ยอมใส่แว่นกรองแสงไง
ไม่ได้คาดหวัง ไอสัตว์ไม่ได้ใส่อะ
เออไม่ยอมใส่แว่นกรองแสงไง
เออไอ้เหี้ยไม่ใส่ออฟตัสไอสัตว์
เออโดนไง
ทำไมกูไม่ใช่ออปติส
มันควรชมน้องที่มันทำได้ปะวะ
<laughs>
ดูพวกมึงโคตรบูลลี่เลยอ่ะ
ไม่พี่เมื่อวานไงฉายอย่างสวยแต่แม่งใส่ออฟตัสจบเลย
เชียร์ชิบหาย
จริงรอบนี้ก็เลยแบบสมถุยหน่อยไม่ยอมใส่ออฟตัส <laughs>
เออว่ามีแบบไอ้เหี้ยแม่งแบบได้เสียงไร้บอลเนี่ย
เขาอุตส่าห์ฉายได้ กูน้ำตากูไหลเลยพี่มึงก็ถมถุยกันเละมากอ่ะ
ไอชาตัวมันฟ้าตัวมันฟ้า
รอ ไปพึ่งอย่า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 พึ่ง
รอรอรอ
อีกรอบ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  ได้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 
เออ
อ้าวเจ็บไม่จำไงมึงอ่ะ
แช่บอก you gonna learn today bitch
กู
<laughs> อาจจะเรียนรู้ซะบ้างนะ
not today
วันนี้มึง ต้องเรียนรู้นะ
not today bitch
ตามถึงว่ะ
ต้องหัดเรียนรู้ได้แล้วนะว่าเขาถือไฟฉายมาเพื่ออะไร <laughs> สักพักเจ๊ตาหน้าใส่ออฟตัส <laughs> สงสารคนตาต่อไปเลย
ไม่โดน อย่าโดนหลอกไฟวะ โอ้ยโดนบัตรลัดขึ้นโอเค
โอ้ย ตอนนี้ไม่ได้ครับพี่ไก่
คุ้มละไอ้เหี้ย คุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงละ
<laughs> มันระแวงมากเลยเนี่ยอ๋ออ๋อโอเค
คุ้มจะเหลือสองเครื่องสุดท้าย
คุ้มละ ดียังไม่เสียไม้ด้วยกูเล่นไม้ไปสองแผ่นกูเล่นขวากลางไปกับ ล่างกลาง ไปล่างกลางไปล่างกลางไปบ้านฟ้าไปลายบ้านฟ้ารอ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 
ไปบ้านเล็ก โอเค
ช่วยได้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 
เข้ามาบ้านใหญ่เลย อ๋อโอเคช่วยไป เดี๋ยวว่าจะให้เข้ามาฮิวให้
น่าให้เดี๋ยวน้องช่วยเดี๋ยวน้องไปฮิวในบุญพี่นี่เลย
อืม
ไปนัดคาบุลเลย
ไอ้ใช่มึงว่า
เอาตรงนี้เลยเหรอ
จับไฟแล้วพี่ระวัง
มันจะเรียนรู้เปล่าวะเอ้ยมันเหม็นมันเหม็นกู พี่เอาแมปเลยฮะ
อ้าว
เมื่อวิญญาณร้ายกายร่างวะไม่มีใครยับยั้งเธอได้
<laughs>
ไม่เอาสุดจัด
ไม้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 เอาไม่มีว่ะไอ้เหี้ยเศร้าว่ะ แน่
นั่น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 
นั่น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 แน่
<laughs>
อืมมันเอาพี่เป็นเหยื่อล่อว่ะ
ดูระยะบุญนะ
นี่ไง
โอ้ยทำไมตี้ที่นี่มันของเล่นเยอะจังวะพี่
เหี้ยอะไรชิ้นจัด
รู้จักสิ่งที่เรียกว่าบรุนไหม
แล้วมาว่าบุญมาบ้านเล็ก
อยู่ไหนกันอะ
เฮ้ยมันจะเอาบัตรละใส่พี่ปะ
บุญบ้านใหญ่
เฮ้ยไม่มีแล้วด้วยว่ะไอ้เหี้ย
อยู่เลย ติดไปเลย ติดไปเลยติดไปเลยติดไปเลย ติดไปเลยเลยอยู่กัน
ไม่ทันนะพี่
มันแถวแถวบ้านเล็กนะมันแขวนแถวบ้านเล็กนะ
พี่เปิดประตูบุญบ้านใหญ่นะ
ได้พี่ได้
ไอ้ชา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 อยู่กัน
เปิดประตูบ้านใหญ่
รอได้รอได้เปิดแล้ว
ไปเช็คบ้านเล็กไปเช็คบ้านเล็กไปแล้วไปเช็คบ้านเล็กแล้วไปแล้ว
มาแล้ว
ลายหน้าบ้านลายหน้าบ้าน
อันแน่ไอ้สัตว์หัดจะหลอกฟงหลอกไป
อะไร
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ไปเฝ้าอ่ะไม่เอา
มันห่วงพี่แล้วอ่ะ
ถ้าเป็นคาเนกิกูก็จะให้เฝ้าอยู่หรอกแต่ไม่ใช่ไงไปซะไปละเอ้ากลับมาแล้วแหม่แหม่
ประตูตรงไหนนะพี่
บ้านใหญ่
ขวาบน กูดึงเลยแล้วกันแบบ
เจอชาติ
ไหลใหญ่ๆ
ดึงได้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 อยู่กับผมอยู่กับผม
เล่นมาบ้านฟ้าเล่นมาบ้านฟ้าเล่นมาบ้านฟ้า ขังมันด้วย
ไม่กลับมาอยู่เลยเผื่อช่วยชาติ
คิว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 ไปเลย
ชาติไปล้มแถวๆบ้านใหญ่ให้ได้มากที่สุดอะ
ได้เลย
มึงว่ามันจะเรียนรู้ยังอ่ะ
<laughs>
มึงว่ามันเรียนรู้ยัง
อยู่ไหนพี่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 อยู่ไหน
กูอยู่หน้าตู้หน้าตู้หน้าตู้เราได้ตู้ได้ตู้ได้
ก็เปิดตรงบ้านเล็กรอด้วยละกันขวาล่าง
ไอ้สัตว์
ไอ้
ก็เปิดนะ
มันรอบเลย
เอาไอ้
<laughs>
ยังมันเรียนรู้ สูตรเดียวกันเลยสูตรเดียวกันเลย เอ้าพี่วัง
อะแด่ตีไข่ <laughs> ไปประตูนู้นไปประตูบ้านใหญ่ เอาชามึงไปทำอะไรตรงนั้น กูสาไอ้นี่ให้มึงมึงก็มีไม้ข้างหน้า จบละ
ไม่ทัน
เข้าไม้ทันปะ
อุ้มอุ้มเลยอุ้มเลย โอ้ย
มีใครอยู่บุญแถวๆนี้ไหมคะ
อ่ะเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปจะไปคิวให้
เอาไปฮิวมันก่อนก็ได้นะพี่ผมเฟสแรกโอเคมันจะไปแขวนตรงบ้านเล็กเพราะว่ามันไกลสุด
โอเคโอเคงั้นบ้านฟ้าเปิดแล้วใช่
ยังไม่ได้เปิดยังไม่ได้เปิดไอ้ตรงขวาล่างยังไม่ได้เปิดเปิดแต่ขวาบน
ใจเย็นไอชาเฟสแรก
เขาโซนอยู่แถวเนินอยู่แถวเนินอยู่แถวเนิน
ซีเลย
ไปทำบ้านใหญ่ไปทำบ้านใหญ่ไปทำแก๊ส
อ่ามาหากูเฉยเลย
มันแค่ชิมชิมมันแค่ชิมชิมพี่เฉยๆพี่มันแค่ชิมชิม
ดึงได้ปะ
เออ
พี่เปิดเดี๋ยวให้นัดดึงชาติแล้วเดี๋ยว พี่เปิดเลย พี่เปิดเลยน้องน้องจะกระโดดไป
ไอชาวิ่งไปขวาล่างไปขวาล่างไปขวาล่างเปิดแล้วขวาล่างเปิดแล้วขวาล่างเปิดแล้วเปิดแล้ว
ทันปะวะ ฮิวฮิวฮิวเอาน้องบุญเอ้ยเดี๋ยวน้องเมนก่อนมัน
เขาออกเลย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 
พี่ฮิวไปก่อนพี่ฮิวไปก่อน ออกได้เหรอ
ออกได้
สวย
มา
มึงว่ามันร้อนปะ
<laughs>
ร้อนดิ <laughs> เดี๋ยวไอ้ที่นั่นลุกเดี๋ยวไอ้ที่นี่ฉายไฟ <laughs> อะไรกันวะ
ไปเถอะ
กูว่าไหลบอร์ดเจอปะ
เป็นไง
ตาต่อไปนะ
ตาหน้า
ตาหน้า
ตาหน้าแน่นอนไอ้เหี้ย for sure ใส่คนเดียวกูก็เอา